เขี่ยเปลี่ยนจุดสัปดาห์นี้ครับจะพาท่านผู้ชมไปวิเคราะห์เรื่องราวของอากิระนิชิโนะนะครับกับการเข้ามาคุมทีมชาติไทยที่จะลงเล่นในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเขาต้องเจอกับอะไรบ้างมาติดตามกันครับ
อากิระนิชิโนะนะครับมีการบ้านสำคัญนั่นก็คือการเตรียมทีมชาติไทยเล่นในฟุตบอลโลกวันที่ 5 กันยายนกับเวียดนามเป็นนัดแรกนะครับสิ่งที่หลายคนค่อนข้างจะแปลกใจพอสมควรนั่นก็คือว่าการหยิบยื่นโอกาสให้นิชิโนะในการที่จะขอเลื่อนโปรแกรมไทยลีก
ครับ
นัดสุดท้ายนะครับเพื่อให้มีเวลาซ้อมมากขึ้นแต่ปรากฏว่าอากิระนิชิโนะปฏิเสธบอกว่าให้โปรแกรมเตะตามเดิมแต่สิ่งที่เขาขอนั่นก็คือว่าอย่ายัดโปรแกรมกลางสัปดาห์เพื่อให้นักฟุตบอลมีความสมบูรณ์ที่สุดในการที่จะเข้าแคมป์
เขามองว่าความถี่ของช่วงเวลานะครับ1สัปดาห์เตะทีเนี่ยคือความถี่ที่ดีนักฟุตบอลยังฟิตอยู่แต่ถ้ามาเตะติดกันเสาร์กับพุธแล้วพักยาวความถี่มันจะไม่ได้ละเขาก็กังวลเรื่องนั้นรวมไปถึงอาการบาดเจ็บด้วยถ้าแบบว่าเร่งเตะ2วัน3วันเตะทีอาจจะมีอาการบาดเจ็บกลับมาด้วย
ครับ ใช่ ครับสิ่งที่อากิระนิชิโนะมองฟุตบอลไทยก็คือว่าต้องการให้เข้าไปสู่ระบบสากลคล้ายสากลมากที่สุดนะครับเหมือนกับที่ทีมชาติญี่ปุ่นเป็นนั่นก็คือว่าไม่ต้องมีเวลาในการเตรียมทีมมากนักมีเท่ากับเวลาที่ฟีฟ่ากำหนดแต่สิ่งหนึ่งที่อากิระจะต้องเจอกับวงการฟุตบอลไทยที่มันแตกต่างจากญี่ปุ่นนั่นก็คือ
ครับ ครับ
1 เรื่องของโครงสร้างนักฟุตบอลของไทยกับญี่ปุ่นแตกต่างกันมาก
ใช่
ญี่ปุ่นเล่นระบบเดียวกันหมด
ครับ
ทุกสโมสรนะครับทุกลีกทุกระดับนะครับรวมไปถึงเยาวชนนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
บ้านเราแต่ละสโมสรก็เล่นอีก
จะมีสไตล์
คนละสไตล์คนละสไตล์อันนี้คือสิ่งที่เขาต้องเจอเวลาที่ได้เข้าสู่ทีมชาติ
ใช่รวมไปถึงรูปแบบการเล่นของผู้เล่นด้วยนะครับนักเตะอย่างชนาธิปในไทยลีกยังไม่มีเลย
ครับ ใช่
นักเตะอย่างอุ้มธีราทรในไทยลีกก็ยังไม่เกิดขึ้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
การที่จะผสมผสานนักเตะที่เล่นในเจลีกกับสปีดบอลในไทยลีกเนี่ยมันต้องบอกว่าถ้าพูดกันตรงๆต้องใช้เวลาพอสมควรแต่ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงพยายามให้ใช้ระบบหรือว่าเวลาแบบสากล
คือในมุมนี้นะครับถ้าจะทำวิธีนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง
ครับ
นะครับแต่ว่า ในอนาคตเนี่ยนิชิโนะต้องมีโอกาสที่จะลงไปทำโครงสร้างด้วย
อืม
นั่นก็คือทำให้ฟุตบอลเยาวชนไทยเนี่ยมีรูปแบบการฝึกซ้อมรูปแบบการเล่นที่มันคล้ายกัน
ครับ ครับ
พอถูกส่งต่อขึ้นมาจนถึงเยาวชน16ปี19ปีโอลิมปิกจนถึงชุดใหญ่
ครับ
มันเล่นระบบเดียวกันพอเรียกเข้ามาซ้อมมีเวลา7วันอย่างนี้โอเคเลย
ใช่ ใช่เลย
ไปทำโครงสร้างเรื่องสโมสรทุกสโมสรต้องมีวิธีการฝึกซ้อมคล้ายๆกันวิธีการเล่นคล้ายๆกัน
ครับ ครับ ครับ
แล้วพอถึงเวลาเรียกมา เข้าแคมป์ทีมชาติ
อืม
มันโอเคเลยมันต่อเนื่องได้เลยเหมือนพ่อครัวที่แค่ปรุงรสชาติเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่
หรือแม้กระทั่งในเรื่องของ ข้อจำกัดเรื่องผู้เล่นต่างชาติ
ครับ
เพื่อเพิ่มจำนวนผู้เล่นที่มีคุณภาพให้เรามากขึ้นกว่าปัจจุบันวันนี้อย่าลืมนะครับว่าทุกสโมสรเนี่ยได้รับโอกาสให้มีผู้เล่นต่างชาติในทีมได้ถึง7คนใน 11คนเพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นศูนย์หน้าคนไทย
ใช่ ครับ ไม่มีแน่นอน
เอาใครไปเล่น
ใช่
นะฮะ
นั่นก็เป็นปัญหานะครับรวมไปถึงการหยิบนักเตะจากที่ในลีกฟอร์มดีแต่เผอิญว่าอาจจะไม่เข้าระบบ
ครับ ครับ
พอไปเล่นทีมชาติก็อาจจะไม่ได้ส่งผลเหมือนตอนอยู่สโมสรก็ได้
เป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับนี่คือสิ่งที่อากิระนิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่นของทีมชาติไทยจะต้องเจอในฟุตบอลโลกคราวนี้ครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลไทยครับผ่านทาง YouTube ของ Siamsport